ตื่นหรือยังคะเด็กๆ วันนี้คะมาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเรานะคะ ตัวเรา หรือว่า body คือร่างกายของเราประกอบด้วยอวัยวะอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูใบหน้าก่อนนะคะ ตา ปาก ผม หู จมูก คอ ไหล่ นิ้ว ข้อศอก เอว แขน มือ เล็บ ขา เข่า เท้านะคะ อันนี้เป็นอวัยวะภายนอกร่างกายเราที่เรามองเห็นได้นะคะ แล้วอวัยวะภายนอกของเราที่เรามองเห็นนะอย่างเช่นตานะคะ มีหน้าที่ทำอะไร ตาเอาไว้มองดู หูเอาไว้ฟัง จมูกเอาไว้ดมกลิ่น ปากเอาไว้เคี้ยวอาหารไว้พูดนะคะ ออกเสียงได้ ข้างในก็จะมีอวัยวะอีก ในร่างกายเราจะมีอวัยวะอีกที่เรามองไม่เห็นนะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญของร่างกายของเรานะคะอ่ะวันนี้ก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆนะคะสำหรับ เด็กๆอนุบาล 2 กับอนุบาล 3 นะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะ จะเป็นหน้านี้เลย หน้านี้นะคะให้เด็กๆนะคะ ให้ผู้ปกครองอ่านหน้าที่ของอวัยวะในร่างกายอย่างเช่น หูภาษาอังกฤษอ่านว่า ear ไว้ทำอะไรคะหู ฟังเสียง ตา eye eye เอาไว้ทำอะไรคะ มองดูนะคะ อันนี้ หน้านี้ให้ผู้ปกครองช่วยอ่านและเด็กๆก็อ่านตามด้วยนะคะ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แล้วก็มารู้หน้าที่ด้วยว่าอวัยวะแต่ละส่วนเราใช้ทำอะไรกันนะคะกิจกรรมที่1นะคะ กิจกรรม1ร่างกายของฉัน ให้เด็กๆสำรวจว่า body เนี่ยร่างกายของฉันมีอะไรบ้าง ตามีไหมจมูกมีไหมเสร็จแล้วให้ระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จกิจกรรมที่1ไปกิจกรรมที่2นะคะ กิจกรรมที่2อะไรเอ่ยอวัยวะอะไรเอ่ยเรามีตากี่ข้างคะให้เขียนเลขลงไปในช่องว่างนี่นะคะ แล้วอย่าลืมวาดตาให้ด้วยนะคะวาดตาแล้วก็ระบายสี เรามีหูกี่ข้างคะ หูของเรามีกี่ข้างคะ มีกี่ข้างก็ใส่เลขลงไปในช่อง นะคะ ในช่องว่างเด็กๆเขียนเลขเป็นแล้วนะคะ เลข2ในช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อย กิจกรรมที่2ก็เสร็จลงไปแล้ว ต่อกิจกรรมที่3หน้าที่ของอวัยวะนะคะ ปากใช้พูดและกินอาหาร ให้ดูเปรียบเทียบรูป2รูปนะคะ อันนี้เขาบอกว่าพูด speaks แปลว่าพูดนะคะ วิ่ง run เขาบอกด้านบนว่าปากใช้พูดและกินอาหาร รูปไหนคะ รูปไหนที่ใช้พูดและกินอาหารนะคะ รูปนักเรียนหญิงนะคะ พูดกำลังพูดอยู่เลย พูดโทรศัพท์อยู่เลย เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีนะคะ ให้ตอบคำถามให้ เข้ากับความสัมพันธ์ที่ถามนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยระบายสีให้สวยงามค่ะ ต่อไปกิจกรรมที่ 4 นะคะ อุปกรณ์ทำความสะอาดร่างกาย เห็นรูปไหมคะ เด็กๆกำลังทำอะไรอยู่คะรูปภาพกำลังสระผมเลยนี่ ให้เขียนตามรอยปะคำว่าสระผม ดูรูปสิคะ ตรงนี้เป็นแป้งใช้สระผมหรือเปล่า น้ำยาสีฟันใช้สระผมหรือเปล่า แชมพูอันไหนที่ใช้สระผมให้ระบายสีให้สวยงามแค่นั้นเองนะคะ ให้อ่านอาบน้ำใช้อะไรก็ระบายสี แปรงฟันใช้อะไรแปรงฟันก็ให้ระบายสี ล้างมือใช้อะไรในการล้างมือก็ระบายสีอันนี้เป็นอันเสร็จกิจกรรมที่ 4กิจกรรมสุดท้ายกิจกรรมที่ 5 นะคะ กิจกรรมที่ 5 ดูแลร่างกายด้วยการกินอาหาร อาหารที่มีประโยชน์ ถ้าอันไหนอาหารที่ไม่ประโยชน์ให้กากบาทถ้ามี